อารียาเมตายาเราจะเดินไปในแสงสว่างที่ใจ เราเป็นผู้นำทาง
บทที่ 12 ปัจจัยที่เอื้ออำนวย ขอแค่เธอมีหัวใจที่เป็นแบบเดียวกับพระเจ้า จงให้หัวใจแบบพระเจ้านี้สถิตกับแนบอยู่กับตัวเธอ จากนั้นพระเจ้าจะบอกเธอเองว่าเธอต้องทำอะไรและอย่างไร เรื่องนี้จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพระเจ้าในตัวเธอ ผ่านจิตวิญญาณที่เป็นพระเจ้าของจิตสำนึกของเธออีกที กระบวนการนี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ทักษะนี้ทุกคนจะต้องทำให้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่ดื้อด้านไม่ยอมพยายามทำความเข้าใจ แต่เชื่อเถอะสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมจะบีบบังคับให้ทุกคนทำได้ ซึ่งตัวเลขที่พระเจ้าตั้งความประสงค์ไว้คือ2 ใน 3 ของประชากรที่อยู่บนโลก หรือไม่ก็ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสามารถของเธอ และนี่คือหน้าที่ของเธอ เธอจะต้องเป็นคนบอกวิธี และพากันไปสร้างปัจจัยที่เอื้ออำนวยให้มนุษย์ที่มีจิตใจหยาบกระด้างได้รับโอกาสปรับเปลี่ยน เขาอธิบาย สร้างปัจจัยที่เอื้ออำนวยอย่างนั้นล่ะครับ ผมอุทาน ที่จริงการสร้างสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไขแบบมวลรวม ฉันและเพื่อนๆของฉันได้ทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะที่มนุษย์โลกส่วนใหญ่ยังไม่มีความพร้อม คือมนุษย์ส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจและไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันทีทันใด เราจึงจำเป็นต้องสร้างสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไข เพื่อชะลอไม่ให้มันทำงานได้อย่างเต็มที่ ท่านพูดอะไรผมไม่เข้าใจเลยครับ ผมท้วง เอาอย่างนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่าระบบเศรษฐกิจ ระบบการค้า การลงทุน การผลิตสินค้า การเงิน การธนาคาร ทั้งหมดนี้คือกลไกที่ทำลายโลก เขาถาม คงงั้นมั้งครับ ผมตอบแบบไม่ค่อยมั่นใจ เธอลองนึกดูดีๆ จะเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่า ตั้งแต่มีระบบพวกนี้เกิดขึ้นมา ดัชนีความเสื่อมโทรมของโลก มันพุ่งสูงสุดขึ้นอย่างก้าวกระโดด ถ้าไม่มีอะไรสักอย่างไปทำให้มันสะดุด วันเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงระหว่างโลกทางกายภาพ กับวันเวลาแห่งการยกระดับทางจิตสำนึกของมนุษย์ อาจจะไม่สัมพันธ์กัน และนี่คือที่มาของสิ่งที่พวกฉันทำ นั่นคือการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ระบบพวกนี้สะดุดหรือชะลอตัว ด้วยอะไรนะครับ ผมถาม ฉันรู้ว่าเธอรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เขาตอบ เรื่องภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ผมตอบจากการประเมิน นั่นเป็นแค่หนึ่งในแผนการระหว่างทางที่เราต้องคำนวณให้แม่นยำว่ามันจะสามารถชะลอการบ่อนทำลายโลกได้มากน้อยแค่ไหน เหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการหลัก แต่เป็นแผนระหว่างทางที่เกิดจากการประเมินแล้วว่า ถ้าขืนปล่อยให้มนุษย์ที่ไร้จิตสำนึกดำเนินต่อไป เวลาแห่งความเสื่อมจะแซงหน้าเวลาแห่งการปรับ แผนการพวกนี้จึงมีความยืดหยุ่นไม่ตายตัว พวกเราพร้อมที่จะปรับลดหรือเพิ่มความรุนแรงได้ทุกเมื่อ ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ได้ ถ้ามันได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้ว เราก็จะปรับลด แต่ถ้ามันไม่ได้ผลตามที่คาดการไว้ เราก็จะเพิ่มความรุนแรงจนกว่าจะได้ค่าที่เหมาะสม เหมือนการปรับจูนเครื่องยนต์กลไกที่พวกเธอใช้อยู่ แต่หน้าที่ของเธอจะต้องไปสร้างปัจจัยที่เอื้ออำนวยให้มนุษย์ทั้งโลกได้เข้าสู่ค่าพลังงาน 4 และ 5 ลำพังแค่การพูดการสื่อสารด้วยภาษาอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาปรับเปลี่ยน มันจะต้องมีองค์ประกอบอื่นๆที่นำพาให้เขาเข้าสู่วิถีทางนั้นๆโดยที่เขาไม่รู้ตัว และนี่คือหน้าที่ของเธอ เอาล่ะ เราพูดกันนอกเรื่องมาพอสมควรแล้ว ฉันจะอธิบายเรื่องที่สำคัญสำหรับภารกิจของเธอสักที เขาขัดจังหวะ เดี๋ยวก่อนครับ ท่านช่วยสรุปเรื่องค่าพลังงาน 4 กับ 5 และ 6 ให้ผมฟังก่อนได้ไหมครับ ว่าที่จริงมันคืออะไรกันแน่ ผมเสนอ สรุประดับที่ 4 คือ ทุกคนบนโลกจะต้องมีความรักต่อทุกสรรพสิ่ง ดุจเดียวกับพระเจ้า และรู้สึกว่าเขาคือพระเจ้าเพื่อปรากฏเป็นมุมมองของจิตพระเจ้าให้ได้ และเมื่อเขาทำได้สายตาของเขาก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาจะไม่หวนกลับไปเห็นเหมือนเดิมอีกเด็ดขาด สิ่งที่เขาจะเห็นเป็นอันดับแรกคือคุณค่าของทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ พืช ท้องฟ้า อากาศ แม่น้ำ ป่าไม้ มด แมลง กรวด หิน ดิน การเห็นคุณค่า ไม่ใช่เห็นว่ามันเอาไปทำอะไร หรือเอาไปสร้างประโยชน์อะไรได้ แต่มันคือการเห็นถึงความสำคัญ เห็นความเชื่อมโยง และเห็นความรักที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมอบให้กันและกัน เมื่อเขาเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนแล้ว ปรากฏการณ์ที่ตามมาคือ เขาจะมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจ เขาก็จะไม่ตัดสินสิ่งใดทั้งสิ้น เขาจะไม่มีการแบ่งแยกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด คนนั้นชั่ว คนนั้นดี สัตว์ไหนร้าย สัตว์ตัวไหนดี แมลงตัวไหนร้าย แมลงตัวไหนดี พืชชนิดไหนมีประโยชน์ พืชชนิดไหนต้องกำจัด เป็นต้น ค่าทางพลังงานที่ 4 กับ 5 นี้จะมาคู่กัน ถ้าคนนั้นมีความรักแบบบริสุทธิ์ใจต่อทุกสรรพสิ่งได้แล้ว เห็นคุณค่าโดยไม่ตัดสินอะไรแล้ว เขาจะเริ่มค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งคำว่าความหมายนี่เองที่ภาษาของเธอยังไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจน เอาเป็นว่าการที่เธออาสามาเกิดบนโลกใบนี้ หน้าที่ของเธอจะไม่ใช่เพียงแค่การถือพันธสัญญาติดตัวมากันคนละข้อสองข้อ เพียงเพื่อที่จะได้มาเผชิญและแก้ไขมัน แล้วจะสามารถกลับบ้านได้ เธอยังมีหน้าที่ที่เป็นอัตลักษณ์ และเป็นสิ่งที่เธอตั้งใจที่จะทำอีก ซึ่งการจะรู้ความหมายที่แท้จริงของตนเองว่า คืออะไรนี่แหละสำหรับมนุษย์สายพันธุ์เก่า จะไม่ค่อยมีโอกาสค้นพบมันสักเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่จะแค่เฉียด คนที่จะหามันเจอจะต้องผ่านการยกระดับจิตสำนึกให้เป็นระดับที่ 4 แล้วเท่านั้น โดยมันจะเป็นสภาวะที่ต่อยอดกันไป คือเธอจะสามารถเข้าถึงองค์ความรู้สากลหรือองค์ความรู้ของพระเจ้า เมื่อเธอมีความสามารถตรงนี้แล้ว เธอจะค้นพบอัตลักษณ์ของตนเองหรือที่เธอเรียกว่าพรสวรรค์ได้อย่างง่ายดาย แต่คราวนี้เธอจะใช้พรสวรรค์นั้นเพื่อประโยชน์สุขต่อมนุษย์ ต่อโลก ต่อทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ซึ่งมันจะต่างกับพรสวรรค์ที่เธอเคยค้นพบหรือเฉียดตอนที่เธอยังใช้จิตสำนึกแค่ระดับที่ 3 อยู่อย่างสิ้นเชิง ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง แต่มันจะต่างกันตรงที่ตอนนั้นเธอทำเพื่อตัวเอง ความพิเศษหรือพรสวรรค์นี้เองที่ฉันเรียกว่าความหมายของชีวิต เพราะนอกจากเธอจะรู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งนั้นแล้ว เธอยังจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าต่อเธอ เธอจะมีความภาคภูมิใจอย่างที่สุด เธอจะรู้สึกปิติ เธอจะมีความสุขแบบถาวรโดยไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความสุขอื่นๆ หรือความสุขที่อาศัยสิ่งของภายนอกอีกเลย โดยเฉพาะหากสิ่งที่เธอทำนั้น มันได้เกื้อกูลต่อผู้อื่น ต่อสังคม ต่อโลก และสรรพสิ่งด้วยแล้ว มันจะเหมือนกับว่าเธอได้บรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณ ซึ่งการบรรลุความหมายที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้ บางครั้งเธออาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องพื้นๆ มันอาจจะออกมาในรูปแบบของการทำงานธรรมดาธรรมดา บางครั้งอาจจะดูต่ำต้อยในสายตาของคนทั่วไปด้วยซ้ำ แต่ที่จริงแล้ว มันจะยิ่งใหญ่เพราะเธอได้ลงมือทำภายใต้ความรัก ความปรารถนาดี ซึ่งเป็นความประสงค์เดียวกับพระเจ้า แล้วระดับที่6ล่ะครับ เป็นอย่างไร ผมถามต่อทันที ระดับที่6นี้ถือว่าเป็นระดับสูงสุดของการเป็นมนุษย์โลกของเธอ ในมหายุคที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เขาจะเป็นผู้ที่มีความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณและจะเข้าใจการทำงานของมัน เขาจะเป็นอิสระทั้งต่อพันธสัญญาที่มีกับผู้อื่นและต่อตนเอง เขาจะมีอำนาจทางกายและทางจิต เขาจะสามารถรู้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าต้องการจะรู้สามารถกำหนดจิตตัวเองได้ว่าจะมีสถานะแบบไหน และเมื่อร่างกายของเขาคนนั้นเสื่อมสภาพเหลือแต่ดวงจิตล้วนๆ เขาก็จะเลือกได้ว่าจะไปมีประสบการณ์ที่ไหนในจักรวาล โดยเฉพาะที่ดาวทึงล่า ซึ่งเป็นจุดนัดพบของพวกเธอ ระดับที่6นี้ก็ดูไม่ค่อยจะมีความแตกต่างกับ 4 5 เท่าไหร่เลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ระดับที่6นี้ถ้าจะระบุแบบชัดๆก็คือ อิสรภาพทางจิตวิญญาณ ระบบการมองระดับขั้นนี้ของพวกเธอคือ เธอมักจะมองแบบมีระดับขั้นที่ให้ความรู้สึกแบบ ยกระดับแบบสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งที่จริงมันไม่เคยแยกกันเป็นชั้นแบบนั้นหรอก แต่ที่ฉันพูดแบบนี้เพียงเพื่อให้เธอเข้าใจ ฉันจึงต้องเรียบเรียงมันเป็นทีละขั้นทีละลำดับ ถ้าคิดแบบสมองของเธอ ภาพที่เธอเห็นมันจึงเรียงเป็นชั้นๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จาก1ขึ้นไปเป็น2 เป็น3 เป็น4 เป็น5 และเป็น6 แต่ที่จริงภาพที่ฉันต้องการให้เธอเห็นคือ จะมีคุณสมบัติ3อย่างวางอยู่ในหนึ่งระนาบ และเมื่อเธอต้องการปรับระดับค่าพลังงาน ก็ให้เอาคุณสมบัติอีก3อย่างมาวางให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน เพิ่มเข้าไป มันเป็นเหมือนกับการเติมคุณสมบัติเข้าไป เหมือนกับการเอาภาพวงกลม3วงมาวาง และเอาอีก3วงมาเติมเข้าไป มันจึงไม่มีระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เขาตอบ อ๋อครับ แล้วที่ผมเคยได้ยินมาว่าดาวทึงล่ามีค่าพลังงานถึง 12 แต่มนุษย์โลกที่ผ่านการปรับระดับแล้ว ซึ่งมีค่าทางพลังงานแค่6 เขาจะไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไรครับ ผมถาม